Kick.
ครับก็เราขันน็อตตัวนี้ออกนะฮะ ขันออกแล้วเราจะแกะให้เห็นพร้อมๆกัน ลุย กล้องก็จะถ่ายแกะก็จะแกะนะครับสภาพเป็นยังไง ดูกันเลย มาโอ้โหไหม้ครับผม ชัดเจนนะเห็นรอยไหม้นะฮะเนี่ย ไหม้ครับ มีขี้มดด้วย นี่ครับมดเข้าไปทำรังครับผม เพียบ นี่ครับรังมดทั้งนั้นเลย นี่เทออกมามีแต่มดทั้งนั้นเนี่ย นี่ครับ โอ้โหเพียบครับผม คงไปทำให้ระบบในนี้ช็อต นะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ไงปัญหา ไหม้ครับหลอมละลาย นะครับตัวนี้หลอม อันนี้มีเศษขี้มดนะครับมดเข้าไปทำรังอยู่ ครับเนี่ยฮะ เต็มรูเลย นี่ฮะมันเป็นรอยไหม้เลยนะฮะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม
ผมคงต้องแกะออกมาทำความสะอาด นะครับ ขอแกะก่อนละกันคงถ่ายไม่ได้ เรียบร้อยครับหลังจากที่แกะออกมาปลาดุกว่าเอ้ยปรากฏว่า มดเต็มเลยครับผม มดมาทำรังอยู่ในนี้เต็ม ปัญหาตอนนี้คือ มันร่วงออกมาแบบนี้เลย ผมจะรู้ไหมเนี่ยอะไรเป็นอะไร จะประกอบกลับเข้าไปได้หรือไม่ พอไขน็อตปั๊บมันร่วงกราวลงมาเลย เนี่ยฮะ มดครับอยู่ข้างใน เป็นรังมดไปเลยทีเดียว ครับ เคาะเคาะเคาะออกมาแล้วก็มันจะมีดำๆอยู่ตรงนี้ฮะคาดว่าน่าจะเกิดการ ช็อตเนี่ยฮะ นี่ครับ เห็นลักษณะมันดำนะฮะ มันติดกันอยู่ครับเนี่ยจริงมันต้อง คอยตัดนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมแคะทำความสะอาดก่อน นี่ครับสภาพมดครับเข้าไปอยู่ข้างใน เป็นรังเลยนะครับทำให้เกิดการช็อตว่าอย่างนั้น ตอนนี้น่าจะเป็นเหตุละแต่ปัญหาต่อคือผมจะประกอบยังไงให้ได้ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นตามกันจะได้ซื้อใหม่หรือจะประกอบกลับ เดี๋ยวต่อใช้คัตเตอร์นะครับขูดตรงนี้นะฮะ ขูดตรงนี้กับตรงนี้ที่มันสัมผัสกันนะมันจะเป็นขี้ตะกันอยู่ครับขี้ไข่นะฮะ โอเคมือผมจับกล้องไม่ได้นะเดี๋ยวขูดเสร็จ เอามาให้ขูดเสร็จก็จะขาวๆอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวประกอบกับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับผมมือใหม่หัดขับ ก็แกะออกมาทั้งหมดนะครับตามที่เมื่อกี้เลยแล้วก็ประกอบเข้าไป ก็ไม่มีอะไรยากครับถ้าลองนั่งดูมันไปเรื่อยๆมันก็จะทุกอย่างมันจะเป็นคลิปที่ ล็อกพอดีตัวอยู่แล้วนะครับการใส่ก็ใส่มันตรงล็อกแค่นั้นเองมันจะยากตรงที่ใส่น็อตพวกนี้ประกอบเข้าไปเพราะมันมีสปริงดันนะครับก็นี่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ปัญหาคือน็อตผมหายไป1ตัว เรียบร้อยยังไม่ทันไปไหนเลยนะครับเหลืออีกตัวเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบตัวนี้เสร็จ ก็ข้างในนะครับเป็นเรื่องของ รังมดนะครับเนี่ยครับรังมดพวกนี้มดแดงเนี่ยฮะเพียบเลยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุเดี๋ยวประกอบเสร็จเราจะมาเทสกันอันนี้เอาให้ดูว่าเราประกอบในชิ้นส่วนของตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมหาน็อตก่อนหาไม่เจอก็ใส่ตัวเดียวแหละโอเค สรุปว่าหาเจอแล้วนะครับน็อตตกอยู่ในนี้นะครับอยู่ตั้งใต้ล่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวประกอบ กับตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรยาก หมุนเข้าไปเลย ก็หมุนเข้าไปนะครับ พอดีทำคนเดียวมือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่ง จับมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ครับก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องงงนะผมงงอยู่พักหนึ่งคือจะใส่น็อตให้มันตรงยังไงเขาก็จะมีสลักบอกอยู่นะตรงนี้ ให้2ตัวเนี้ยตัวบนกับตัวล่างตรงกันนะครับสองข้าง แล้วรูน็อตมันก็จะตรงเองโอเค เดี๋ยวประกอบต่อ โอเคก็ใส่ตามนี้นะครับลูกยางนะครับแล้วก็มีถ้วยพลาสติกอยู่หงายขึ้นนะฮะแล้วก็สปริงนะครับ แล้วก็เสียบลงไปเลย โอเคอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมขันน็อตก่อนนะ นี่ครับประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวถึงเวลาที่ต้องลุ้นกันแล้ว เราเปิดวาล์วน้ำเข้าก่อน ปรับ แต่ยังไม่เปิดน้ำออกนะครับ เพื่อให้น้ำมันเต็มอยู่ในระบบก่อนให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลุ้นกัน ว่า จะสำเร็จหรือไม่ถ้ารอบนี้ไม่สำเร็จก็ ช่างมืออาชีพแล้วกัน จัดเลยเปิด ปึ๊ด จากนั้นเสียบปลั๊ก ปุ๊บ ตัดเรียบร้อยครับผม
โอ้ยเก่งสุดเลย
เทสดิเปิดก๊อก เปิดก๊อกแล้วก็ทำงานครับปิดก๊อกครับ โอ้โหตัดครับสวยงามขออีกทีเปิดก๊อก ทำงานนะครับ ปิดก๊อก โอ้โหตัดเยี่ยมเลยครับนี่ครับ สรุปแล้วจากที่ทำมาทั้งหมด กล่อง adjust แอดนี้ครับ adjust นะครับ ดูให้ดีนะครับข้างในนี้มีรังมดอยู่นะครับแค่นั้นเอง เอารังมดออกมาแล้วก็ปรับขัดตรงตัวหัวทองแดงมาหน่อย เสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องฮิตาชิ ไม่ตัดทำงานตลอดเวลาแก้ไขด้วยวิธีนี้หลังจากหามาแล้ว2 ชั่วโมงครึ่ง สวัสดีโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับผม ประกอบกลับให้เรียบร้อยครับผม ฮิตาชิน่าจะ 7-8 ปีแล้วมั้ง แต่ซื้อมา ก็ระวังเรื่องไฟกันหน่อยนะครับ เอ้ยอ๋อตกใจ ปิดเลยครับ สาเหตุเกิดจากมดแดงนะครับมดแดงเข้าไปทำรัง เรียบร้อยสวยงาม ฮิตาชิ GX Serial WM-P 200 GX2 Japan เท่านี้สวัสดีหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่าน ไม่เยอะก็เยอะ สวัสดีครับ